เดี๋ยวฟังเขาอธิบายก่อน
เดี๋ยววันนี้พามาดูการทำงานนะครับ กับแบบหล่อเสารั้วหนามสามนิ้วสิบห้ารางยาวหกเมตร อ่ะพี่มาเริ่มต้นนะ แบบหล่อผมอธิบายอย่างนี้ก่อน แบบหล่อเนี่ยมันยาวหกเมตรพอดีเป๊ะๆเลยนะพี่ ทีนี้ในตัวเสารั้วหนามเนี่ยจะมีรูรอยลวดหนามเนี่ยห่างกันยี่สิบเซน เห็นไหมครับ
ระยะ
ถ้าเป็นหัวเสาเนี่ยนะสิบเซนนะครับ ทีนี้ด้านข้างเนี่ยผมทำ marker ไว้ให้ ทุกๆช่วงห้าสิบเซน นะครับพี่ ถ้าพี่ทำสองเมตร พี่ก็นับไปสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่า
เนี่ยก็จะได้ตัวนี้สองเมตรช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปนะครับ ทีนี้ เออเราสังเกตนิดทุกช่วงหนึ่งเมตรนะ จะมีรูหัวเสาสิบเซนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี
อ่า
นะครับ อ่า รูหัวเสาสิบเซน แต่ตรงนี้หนึ่งเมตรก็จะมีด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าผมเนี่ยมีทั่วประเทศ โซนภาคใต้เนี่ยเขาใช้เสาสั้นหนึ่งเมตรก็มี ครับ ทีนี้
ผมจะลองดูเฉย
วันนี้เราจะทำเสาที่ความยาวสองเมตรนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็นสามช่อง เราจะใช้ตัวกั้นสองตัวด้วยกัน อย่างนี้ วิธีใส่ตัวกั้นเนี่ย เราก็ดูให้มันคานรับแรง ตรงนี้เรียกคานรับแรงนะ ให้มันรูเฉียงเท่ากันนะครับ มุมเดียวกันเนาะ
อ่าองศาองศา
ทีนี้อ่าคนแรก คนแรกนะร้อยลวดเข้ามา อ่าพี่ร้อยลวดมาเส้นหนึ่ง
อ่าเส้นนี้ใช่ไหม
อ่าเล่นใหม่เล่นใหม่
อ่า เดี๋ยวพี่รอผมนะ อย่าเพิ่งนะ
เออ
เออมันได้ว่านะ เอาเอาเส้นไหน
อ่า พอคนแรกใส่มาปุ๊บ คนสองนี่หยิบใส่ตัวกั้นนะครับ คนสามนี่ก็ลากไป ตัวกั้นปล่อยมันอย่างนี้ ลากไปเลย ลากมาใส่ฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง เนาะ แล้วก็อย่าให้หลง ใส่เหล็กคาดก่อน ค่อยจัดตำแหน่งลวดที่หลังนะ ใส่เหล็กคาดให้ได้ก่อน เพราะรางแต่รางเป็นอิสระกันเนาะ เราจะใส่เหล็กคาดเพื่อให้มันเสมอกัน ทีนี้เวลาเราใส่นะ เราก็ใส่ปลอกไปก่อนนะครับ ใส่ด้านรูเล็กเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับ
อยากจับ
อ่า สาเหตุที่เราต้องใส่นะ ถ้าเป็นปลอกกับกิ๊บเป็นเหล็กกับเหล็กเจอกัน มันกัด เวลาเราดึงด้วยแรง หนึ่งจุดห้า ตัน มันจะแน่นมาก เวลาตัดลวดมันก็ไม่ออกนะครับ เราใช้ถุงพลาสติกเนี่ยเคลือบเป็นฟิล์มบางๆนะครับ ไม่ให้มันแน่นสนิทกัน เวลาตัดลวดปุ๊บมันหลุดปั๊บเลย เวลาใส่ปุ๊บเราก็ตอกให้ให้ให้สนิทนะ ให้แน่นทีนึง ทีนี้สาระสำคัญคือต้องให้นี่เสมอกันนะครับ กิ๊บเสมอกัน เล็กน้อยอย่างนี้ถือว่าพอรับได้ ตรงนี้ชิดตรงนี้ห่างไม่เป็นไรนะครับ เอ่อ เดี๋ยวอีกกรณีหนึ่งถ้า กิ๊บล็อกจับไม่สมบูรณ์ เราจะไม่ทำงานต่อ ยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้นะ ถ้ากิ๊บล็อกจับลักษณะอย่างนี้ เวลาเปิดมอเตอร์เขย่ามีโอกาสหลุดมาก
อ๋อ
นะครับ
เหลื่อมล้ำมา
ถ้าเจออย่างนี้เราต้องตัดทิ้งเราไม่ทำงานต่อ
ครับผม
นะครับ สาเหตุที่ว่ามันจับมันจับแค่นี้
มันต้องให้เท่ากัน
อ่า
อ่า มันจับช่วงช่วงที่มันขบกันคือช่วงที่
อ่าอ่า
อ่า มันกินนิดเดียว
ครับผม ครับผม
กับอีกกรณีเสมอกัน แต่ปลายรถไม่โผล่
อ๋อ
ถ้าเราเจอสองกรณีนี้เราจะไม่ทำงานต่อต้องตัดเส้นนี้ทิ้ง
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีวิธีการตัดลวดตัวเปล่าให้ดูเหมือนกัน
ครับ
นะครับวิธีการใส่กิ๊บล็อกให้แบบไวนะเป็นสามขั้นตอนเหมือนกันคนแรกใส่ปลอกคนสองใส่ถุงพลาสติกคนที่สามใส่กิ๊บเวลาใส่กิ๊บเนี่ย เรายึดตำแหน่งลวดที่เท่านี้นะบางคนใส่ชอบเป็นอย่างนี้ ชอบดันลวดกับกิ๊บเข้าไปยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ เนี่ยจะดันอย่างนี้ ลวดจะสั้นลง เวลาเครื่องหนึ่งลวดดึงเข้าไป ลวดมันจะโดนดูดเข้าไปนิดนึงทำให้ปลายลวดไม่โผล่กิ๊บ นะครับเพราะงั้นเวลาเราใส่เนี่ยเราให้ดันเฉพาะกิ๊บล็อกเข้าไปไม่ต้องดันลวดตามนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ทดลองใส่กันเลยครับ หากระป๋องสะอาดนะครับกิ๊บล็อกนี่มันซีเรียสเรื่องความสะอาดนะถ้ามีสิ่งสกปรกอะไรอยู่ในนี้นะ
ต้องเอาน้ำมันมั้ง
แรงอ่า แรงมันเป็นมุม taper เห็นไหม
เดี๋ยวเอาโซล่าใช้ก่อนได้ไหมได้ครับ
มันมันเกิดแรงกดเฉพาะจุดทำให้แตกได้
กล่องต้องสะอาดสะอาดนะพี่
นะ เออเดี๋ยวพี่เอามาแกะออกให้หมดเลยมันมีมันมีลวดอยู่มั้งนะครับ โอเค กระบอกดึงลวดเนี่ยระยะชักนะครับสิบสองเซน แบบหล่อตัวนี้ยาวหกเมตรนะลวด พี ซี วาย คุณสมบัตินะครับหนึ่งเมตรยืดเจ็ดมิลหกเมตรยืดสี่เซนกับสองมิล ตัวนี้ชักสิบสองเซนยังไงเหลือๆนะครับ ที่ผมบอกว่าฝั่งนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ให้มันกิ๊บกิ๊บล็อกฝั่งนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เสมอเพราะว่าปลายกระบอกดึงลวด อ่ามันกึ่งรูเว้าไว้สำหรับตัวกิ๊บล็อกกระบอกนี้พอดีนะครับเวลามันยันชนมันจะทำให้เสมออยู่แล้ว อ่าแล้วการดึงเนี่ยมีสองจังหวะจังหวะแรกแค่ดันชนก่อนนะแล้วดันเข้าไปกึกหนึ่งได้เห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่ทำอย่างนี้เวลาดึงปุ๊บปล่อยอย่างนี้นะมันกระชากกิ๊บเข้ามา กิ๊บกระบอกจะแตกแล้วบิ่นนะครับเกิดเสียหายนะครับเพราะงั้นต้องดันให้สุดแล้วก็ยันเข้าไปทีแล้วก็ดึงเดี๋ยวลวดมันจะยืดสี่เซนนะเพราะแบบระยะหกเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นลวดวิ่งเลย ทีนี้จะดึงแล้วฝั่งนู้นห้ามมีคนอยู่นะ
ครับไม่มีครับ
อ่าหรือไม่ก็ต้องตั้งบังเกอร์ความจริงตั้งบังเกอร์เลยก็ได้นะอ่าเดี๋ยวค่อยตั้งก็ได้
นั่นแหละใครสั่ง
เวลาดึงลวดนะ ให้กดลากยาวแล้วกดแช่ด้วย ไม่ต้องกดแล้วรีบปล่อย การที่แช่ไว้ถึงสองวิเป็นการมั่นใจว่าแรงดึงถึงค่าที่กำหนดบางทีเราตั้งไว้พันห้าบางคนได้ยินเสียงปั๊มร้องแล้วรีบปล่อยมันอาจจะอยู่แค่พันสองพันสามยังไม่ดึงเกินกำลังแล้วเวลาดึงจะกดอย่างนี้ สวิตช์จะพังในระยะยาวสองกิ๊บล็อกก็ปอกและอาจจะหลุดได้นะครับเพราะมันเกิดแรงกระชากให้กดค้างทีเดียวเมื่อดึงตึงปุ๊บก็กดคลายปล่อยนะให้มันยันชนแล้วก็ดึงออกมาทีนี้พี่ลองสังเกตที่ลวดดูว่ามันตึงมากไหม นะ
มากเลย
โอเคทีนี้ณตอนนี้เส้นนี้เกิดความอันตรายแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าฝั่งโน้นกิ๊บล็อกมันจับสมบูรณ์หรือเปล่ามันอาจจะไม่เสมอหรือปลายลวดไม่โผล่เพราะงั้นเวลาเราดึงทุกครั้งเราต้องระวังแล้ว
ครับ
นะครับเราจะไม่ไปล่อเป้าอย่างนี้
อ่า
นะเผื่อมันจะหลุดมาเมื่อไหร่เราไม่รู้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะดึง
ครับ
balance อีกทีหนึ่งเตยห้ามออกมานะ
เรากำลังทดสอบลวดอยู่
เออนะ
โดยต้นน้องก็เสมอกันหมดนะครับ
เสมอหมดนะอ่าแสดงว่าเราใส่กิ๊บล็อกอ่าเขาเรียกเรียบร้อยดีฝีมือดีไม่หลุดพันเลย
อ่าถูกต้อง บอกเลย
สาธิตการตัดลวดตัวเปล่าที่แบบหล่อเสารั้วหนามสามนิ้ว
ใจเย็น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 
ยาวหกเมตรนะครับ อ่าลวดขนาดสี่มิลด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูความรุนแรงนะครับเมื่อลวดขาดตอนนี้ทดสอบบังเกอร์ขนาดสี่มิล ตรงนี้นะครับ ว่าตัว ลวดจะทะลุไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อ่าพี่เดี๋ยวดูตรงนี้กันนะครับ
ครับผมเอา
เอาเลย
เอาลองดู
โอเค บังเกอร์ไม่
แรงแรงเยอะเนาะ
ทะลุนะครับ
ครับ
โอเค
ไม่ ไม่ทะลุไม่ทะลุ
อ่าใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับ
จะได้ ก็เท่าไหร่นะ
นี่นะครับปลายลวดงอเลย
ร้อยเท่าไหร่ร้อย ร้อยห้าสิบเนาะเมื่อกี้เนาะ แรงงานเลยพันห้าสิบ
ตั้งปูนโอเคเลย
อ้าวเกือบแล้วนะ
เฮ้ย
ใส่รถตักเลยก็ได้พี่ใส่รถตักเทเลยนะ
ไม่ได้แต่ข้อเสียของแต่รถตักคือ มันลงตรงนี้ อ๋อ แล้วมันก็จะเข้าไปข้างใน
เอารถเข็นเอาเทดีกว่ามั้ยใช่ไหม
อ่ะแล้วแต่พี่สะดวกเลย
ไม่มันมันจะมันจะ
มันก็แล้วแต่เราถนัดอะเดี๋ยวอนาคตเราไปก็ไปปรับปรุงเอาเอง
ไม่ได้รู้วันนี้พรุ่งนี้ได้แบบ
ลืม
ฉลุย
อ๋อ
สมรักคำสิงเนาะ
โอ้โห
เทพูดพากด้วยนี่คือ ทำอะไรอยู่ล่ะ เอ่อนี่กำลังเทปูนอยู่นะครับปูนสเต็กสามร้อยยี่สิบนะครับปกติต้องใช้ฉลามที่เหนียวนะครับวันนี้เอ่อผสมพุทธานิดนึงครับเนื่องจากมีปูนค้างม่วงอยู่ครับก็อาจจะเหลวไปหน่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทดลองแก้ดูนะครับเอ่อเพราะว่ามันเป็นช่องใครช่องมันเดี๋ยวช่องนี้เหลวไปเดี๋ยวอีกช่องหนึ่งค่อยเอาสลามที่เหนียวขึ้นนะครับ ทีนี้แบบตัวนี้นะครับใช้ปูนเดิมมา ศูนย์จุดห้า คิวนะครับผลิตเสารั้วสามนิ้วยาวสองเมตรได้ สี่จุดห้า ต้นต่อครั้งนะครับแบ่งเป็นสามช่องด้วยกันนะครับไล่ดูครับ
ไปแบบเหนียวเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย จัดไป เหนียวเหนียว เอาเป็นไฟ เดี๋ยวนี้หมูใหญ่เหลือเออจัดเข้าไปเหนียวขอขอปูนซดในหมูให้กันเนี่ย อันเนี้ยกระติกหมู นี่มาลงเออนี่มาเข้าร้านแล้ว นี่ก็มืดแล้วนี่ก็มืดแล้วใช่เราทอดเลือดเทียบเลย ถ่ายของก็ได้เหรอ ถ่ายว่า
ไม่ได้
เยอะป่ะพี่พันธุ์พี่พันธุ์เยอะไปไหมเนี่ย
ต้องให้คนกว่านี้เลย พี่พี่ลดแล้วลดแล้วพอ
พอก่อนให้ปาดลงรางก่อนพี่เดี๋ยวปาดอะไรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขย่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังเพราะว่าต้องให้คนกว่านี้ คือถ้าเราต้องการจะผลิตวันต่อวันนะครับต้องต้องสลับน้ำเหนียว
เรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวค่อยปรับกันไปเพราะว่าเข้าใจในเรื่องโม่เนี่ยเวลามันเหนียวมากมันเทยาก
ไอโฟนนะ
ก็เดี๋ยวค่อยๆปรับไปครับอ่าพี่เทร่องใหม่เลยเดี๋ยวรอบนี้ผมเขย่าจิ๊บอ่ะ
คอยเทสได้ง่ายคอยเทสได้
อ๋อจะใส่ลองดูก่อนเอา
เอามาใส่นี้หน่อยได้ไหมพี่
ลองดู
เอาข้างบนของมันเนี่ย
ตัวนี่วะ ไอเตยถ่ายยัง เนี่ยพี่อย่าเทล้นนะ พอเทล้นมันลำบากมันต้องโกยออกแต่ถ้าเทขาดเนี่ยมันเติมมันไวกว่า
เดี๋ยวก็ส่งรถก็ได้
โอเคเทขาดไว้ เพราะเดี๋ยวมอเตอร์เขย่ามันรู้เลยช่องไหนมันไม่ไม่เสมอ
มันจะวิ่งหากันเองใช่ไหม
ครับผม เกี่ยช่วยนิดเดียว เอาเลย
เอาใส่ใส่หมดเลย เอาให้ เอาให้ไป เอาเลย เพราะเดี๋ยวเนี้ย ทำไมงั้นถ้าเป็นอย่างนี้มาเราน้ำปูนมาแต่งจะง่ายกว่าเยอะ ดีกว่าเรามาโกยออกอย่างนี้ไง อยากให้มันขึ้นสั่นอย่างเงี้ย แล้วเราน้ำปูนมาแต่ง หรือเราจะไม่แต่ง ถ้าเราจะทำอย่างนี้ก็ได้เราก็ไม่ต้องแต่งไง
เดี๋ยวแต่งแล้ว
ไปเดี๋ยวไปหานครปฐม
เขาให้เดินไปที่
รับสมัครช่างบอกวะ
ออฟฟิศนู้น ตอนนี้ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูหน้างานกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทีมงานช่างก็กำลังแต่งผิวหน้าให้เรียบเนียน ครับตอนนี้แล้วแต่ความซีเรียสของผู้ผลิตนะครับว่าต้องการผิวด้านหน้า เรียบเนียนยังไงบ้าง อ่าอันนี้ก็โดยพอประมาณครับ หลังจากแต่งผิวหน้าเสร็จนะครับรอปูนเซ็ตตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสลัมของปูนนะครับความเหนียวความเหนียว เนี่ยแล้วมันเราก็ต้องมาเช็คตัวกั้นนะครับว่ามีน้ำปูนเข้าไปไหมเราสามารถตัดลวดเส้นล่างได้ไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน อ่าอันนี้เห็นลวดเส้นล่างอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ แล้วก็มาชักเหล็กเสียบออกให้หมด ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากเทปูนเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งปูนไว้ ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับทำการตัดลวดสี่ตำแหน่งด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับตัดตำแหน่งที่สองกับที่สามก่อนเพื่อลดแรง บีบอัดของลวดนะครับหัวเสาได้ไม่แตก แล้วก็ทำการ ยกเสาออกจากแบบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเพจโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ แบบหล่อคอนกรีตอัดแรงครับ